มงคลชีวิต 38 ประการ มี 1. ไม่คบคนพาล 2. คบบัณฑิต 3. บูชาบุคคลที่ควรบูชา 4. อยู่ในถิ่นที่เหมาะสม 5. มีบุญวาสนามาก่อน 6. ตั้งตนชอบ 7. เป็นพหูสูต 8. มีศิลปะ 9. มีวินัย 10. มีวาจาสุภาษิต 11. บำรุงบิดามารดา 12. เลี้ยงดูบุตร 13. สงเคราะห์ภรรยาสามี 14. ทำงานไม่คั่งค้าง 15. บำเพ็ญทาน 16. ประพฤติธรรม 17. สงเคราะห์ญาติ 18. ทำงานไม่มีโทษ 19. งดเว้นจากบาป 20. สำรวมจากการดื่มน้ำเมา 21. ไม่ประมาทในธรรม 22. มีความเคารพ 23. มีความถ่อมตน 24. มีความสันโดษ 25. มีความกตัญญู 26. ฟังธรรมตามกาล 27. มีความอดทน 28. เป็นคนว่าง่าย 29. เห็นสมณะ 30. สนทนาธรรมตามกาล 31. บำเพ็ญตบะ 32. ประพฤติพรหมจรรย์ 33. เห็นอริยสัจ 34. ทำนิพพานให้แจ้ง 35. จิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรม 36. จิตไม่โศก 37. จิตเกษม เอ้ย 37. จิตปราศจากธุลี 38. จิตเกษม